อันนี้ก็จะเป็นสวนดอกเข็มนะคะ สีแดงอารามนะคะ ดอกเข็มนะคะ ชมสวนดอกเข็มค่ะ สวยมากเลยนะคะ สวนดอกเข็มนะคะ นี่ก็จะเป็นสีแดงนะคะ หรือว่าสีส้มก็ได้นะคะ เต็มเลยนะคะ อยู่ที่แขวงทางหลวงของชุมแพนะคะ ก็จะใกล้ๆกับที่ทำงานของแอดมินเองนะคะ ถ้าว่างๆก็เข้ามาเที่ยวได้นะคะ แต่รู้สึกว่าผอ.ท่านก็จะไม่ค่อยให้คนภายนอกเข้ามาเท่าไหร่นะคะ แต่ทีนี้ที่แอดมินได้เข้ามาก็เพราะว่าจะรู้จักกับแม่บ้านนะคะ ของรู้จักกับคุณแม่นะคะ คุณแม่ซึ่งเป็นแม่ของผอ.นะคะ ท่านก็จะให้ความเมตตาแอดมินนะคะ ก็จะให้แอดมินได้เอารถเข้ามาจอดอยู่ตรงนี้ด้วยนะคะ ค่ะ คลิปนี้เราจะให้ชมความงามของดอกเข็มนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ